ตอนนี้เราก็มาเดินดูอยู่ข้างถนนนะคะ ซึ่งปีที่แล้วเขาเคยเกิด จำไม่ได้ว่า ตรงไหนนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันจะมีเป็นลักษณะบลูเบอร์รี่นิดหน่อยค่ะ ก็อาจจะมีเห็ดมันปูเหลืองขึ้นนะคะ พี่น้องจ๋า จำไม่ได้ตรงไหน คือตรงนี้แหละแถวนี้แหละค่ะ เขาก็ขึ้นอยู่ข้างทางนะคะ แต่ว่าปีนี้สภาพอากาศ เปลี่ยนไป อาจจะไม่มีค่ะ หญ้ายังรกอยู่นะคะ ความชื้นก็ไม่ได้นะคะ คุณฝรั่งกับน้องข้าวก็อยู่บนรถนะคะ มนุษย์แม่เป็นคนชอบธรรมชาตินะ รักการส่องเห็ด <laughs> ป่าแห้งจ้า ก็เลยขอมาส่องเห็ด แต่ว่าดูข้างในนู้น คุณแม่น้องข้าวก็จะไม่เดินเข้าไปด้วย เพราะว่ามันคงไม่มีเห็ดมันปูที่ขึ้น แบบนี้นะ ขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ไม่เก่งในเรื่องเห็ดนะคะ ชอบกินเห็ด ชอบดูเห็ด ชอบถ่ายรูปเห็ดค่ะ แต่มันไม่เห็นมีเหลืองๆอยู่เลยนะคะทุกคน มองไม่เห็นสีเหลืองเลยจ้ะ ดูค่ะ แต่ถ้าขึ้นข้างทางแบบนี้ที่มีรถวิ่งผ่านแล้วก็ เอ่อ อาจจะแบบ มีหมามีอะไรมาซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเดินมาตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ เขาก็ตัดต้นไม้ออกไปเยอะเพื่อที่แบบ ต้นไม้ที่เขาอาจจะล้มๆอ่ะนะ ปีที่แล้ว ที่พายุมานะคะ ก็มีแดดมากขึ้น เห็ดก็อาจจะเกิดมากขึ้นก็ได้ค่ะ ก็ไม่เห็นมี เห็ดโผล่ขึ้นมาเด้อ ยังไม่มีจ้ะ แล้วทุกคนเขาก็จะอยู่ข้างทางแบบนี้นะคะ อ่า เห็ดมันปูเหลือง เราก็เก็บจ้ะ เก็บ อือหือ เดินหาตั้งนานนะคะ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่จ้า โอ้โห มีขึ้นตะมุตะมิ นี่จ้ะ ตรงนี้ก็ตะมุตะมินี่ อยู่ข้างนี้ค่ะ อือหือ นี่จ้ะ ใช่เลยนะคะทุกคน นี่เขาจะขึ้นกับ เขาจะขึ้นกับบลูเบอร์รี่จริงๆด้วยค่ะ อุ๊ย ตะมุตะมิมากเลย เก็บไป อยากให้ดูนะคะ ชัดไหมเนี่ย นี่ค่ะ สวยค่ะ บลูเบอร์รี่สุกแล้วทุกคน นี่ นี่ แต่ว่าอันนี้มันเป็นบลูเบอร์รี่ป่านะคะ มันก็จะเป็นแบบว่า นกมากินไปแล้วค่ะ ลูกไม่ใหญ่ ลูกเล็กจิ๋วหลิวมากค่ะ คนเขาก็ชะลอว่าเรามาจอดทำอะไรนะคะ ตอนนี้คุณแม่น้องข้าวว่าต้องรีบไปแล้วค่ะ นี่ ดูนะคะทุกคนเราจะได้กี่ดอก อือหือ จิ๋วหลิวมากเลย นี่จ้า อุ้ยมีเดินเหยียบด้วยนะคะ อุ้ยยังมีอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวก่อน คิดว่าในป่านี้ข้างในก็จะมีด้วยนะคะ ก็ บริเวณนี้อะค่ะ อาจจะเป็นว่าที่ ที่เขาชอบขึ้น นี่ค่ะ เฮ้ย เจอป่าบลูเบอร์รี่เล็กๆอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็อาจจะมีนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีลูกแล้วค่ะ ลูกเขาหายไปหมดแล้ว นกมากินนะคะ อันนี้เราก็มาดูนะคะว่าอาจจะมี เห็ด อยู่ข้างใน แต่ว่าเห็ดที่จะขึ้นเขาจะขึ้นริมๆนี้ก่อน แสดงว่า เขาได้อากาศนะคะ อากาศดี มีรถผ่านอยู่เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ มันใช่ผักผักหญ้าตั๊กแตนไหม เต็มเลยค่ะ ผักหญ้าตั๊กแตนตามธรรมชาตินะคะ เนี่ย มันใช่ใบแบบนี้ไหมคะเนี่ย
เราเก็บเห็ดป่าที่สองกันได้เรียบร้อย เราก็เดินทางกลับบ้านผ่านเส้นทางนี้นะคะ คุณแม่น้องข้าวก็กลับมาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ visit nordjylland punktum d k ค่ะ ที่เว็บเพจนี้เขาบอกว่าเห็ดเราเก็บได้ที่ไหนเจอได้ที่ไหนเนาะ ก็ Hvor finder man svampe? Svampe og særdeleshed dem du kan spise, finder du i skove, hvor de har de bedste vilkår. I de private skove må du ikke gå uden for veje og stier, hvor de bedste svampesteder findes, så det er bedst at benytte de statslige skove til svampeture, hvor det er tilladt. แปลว่า เห็ดและผักป่าต่างๆ สามารถเก็บได้ในป่าที่มีสิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์ best vilkår นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นส่วนบุคคล เราไม่สามารถเข้าไปเก็บได้เกินขอบของเส้นถนนนะคะ ก็คือแค่มือเอื้อมถึงอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ เข้าไปเก็บของพื้นที่ที่เป็นเอกชนไม่ได้นะคะ เห็ดที่เราสามารถหาได้เนี่ยค่ะ ก็เป็นป่าของรัฐบาลที่เขาเปิดให้เก็บเขายอมให้เก็บได้เท่านั้นค่ะ ข้อมูลใหม่อัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง การเก็บเห็ดผึ้งหวานในบางพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศเดนมาร์กอนุญาตให้เก็บได้ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมนะคะ ศึกษาก่อนไปเก็บเห็ดค่ะ
อันนี้ก็เป็นเห็ดมันปูที่เราไปเก็บกันมานะคะ ทุกคนเห็ดมันปู เท่าที่อ่านเจอแล้วก็ส่งไปถามแอปนะคะ แอปพลิเคชันเรื่องเห็ดค่ะ เขาก็บอกว่ามีทั้งหมด สาม ชนิดด้วยกันนะคะ หนึ่งก็เป็นสีเหลืองแบบนี้แบบดอกใหญ่นั่นนะคะ แล้วก็สีเหลืองอ่อนๆนี่ค่ะ สีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งนี่ไม่รู้เขามีสีอะไร เขาจะคล้ายคลึงกันน่าจะเป็นสีคล้ายสีเหลืองแบบอ่อนนี่แหละค่ะ แต่ว่าใต้หมวกเขาก็จะต่างกันนะคะ เรามาดูว่ามีชื่ออะไรบ้างนะ สีเหลืองที่ว่าดอกใหญ่นั่นนะคะ เขาก็จะมีชื่อว่า Kantarelle Kantarellus cibaris นะคะ แล้วมีขึ้นที่ไหนยังไงนะคะ เขาก็จะขึ้นอยู่
ในพื้นที่ที่เป็นดินเปรี้ยวค่ะ ชอบดินเปรี้ยว แล้วก็มีจุลินทรีย์มุคอริซาเนี่ยค่ะ มันมีหลากหลายนะคะ มีตั้ง สี่ห้า ตัวค่ะ ซึ่งรวมกับจุลินทรีย์ของเห็ดนะคะ จุลินทรีย์มุคอริซานี่คือพิเซีย แล้วก็พีนัทคือจุลินทรีย์ที่ชนิดเดียวกับจุลินทรีย์ที่มีในถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงดินนะคะ แล้วก็คิโอคุสนะคะ แล้วก็รวมกับจุลินทรีย์ของเห็ดสี่ตัวนะคะ ก็ทำให้เกิดเนี่ยค่ะ สีเหลืองเข้มแบบนี้สดใสแล้วก็ดอกใหญ่ด้วยค่ะ เขาจะกลีบดอกนี้ค่อนข้างเปราะบางนะคะ ส่วนอันที่สอง ตัวที่เป็นสีอ่อนๆเนี่ยนะคะ ซึ่งตัวที่พี่ๆน้องๆเห็นตัวนี้ไม่น่าจะใช่เป็นชนิดนี้ ชนิดนี้มีชื่อว่า Cantharellus pallens นะคะ ซึ่งทางตอนใต้ของยุโรปเขาจะมีชื่อว่า Cantharellus subspinosus ค่ะ ทางตอนใต้ของยุโรปก็น่าจะเป็นแถวเยอรมัน อิตาลีอะไรพวกนั้นนะคะ เขาก็จะมีเห็ดมันปูที่เป็นสีไม่เข้มเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ชื่อเขาก็อาจจะอีกชื่อหนึ่งนะคะ เป็น Cantharellus albolufescens ก็จะคล้ายกับตัวนี้นะคะ คือความลักษณะนะคะ แล้วเขาจะชอบขึ้นบริเวณที่เป็นต้นโอ๊ก ต้นโอ๊กนะคะ ก็คือเอียแถะค่ะ ประมาณนั้น เขาจะขึ้นอยู่ที่ temperate Europe นะคะ ก็คือทางตอนใต้ของยุโรปที่มีความอบอุ่นนะคะ ไม่ใช่ทางเหนือแถบสแกนที่หนาวนะคะ ตอนนี้ตัวที่สีอ่อนๆเนี่ยค่ะ ทางประเทศเดนมาร์กเนี่ยจะมีชื่อว่า Cantharellus ameteus นะคะ ซึ่งเขาจะชอบขึ้นกับดิน clay ค่ะ ดิน clay ก็เป็นโคลนหน่อยๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ มีความชุ่มชื้นเป็นโคลน มุคอริซาจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดเห็ดมันปูชนิดนี้เนี่ยจะมีแค่ที่มีชื่อว่าคิโอคุสกับเห็ดเองอะค่ะ เป็นจุลินทรีย์ของเห็ดเอง แล้วก็คิโอคุสนะคะสองตัวนี้ ซึ่งเห็ดชนิดนี้จะขึ้นทางตอนเหนือของยุโรปค่ะ ในช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนกันยาค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ไปเจอนะคะ แล้วก็สองชนิดนี้นะคะ เท่าที่ส่งไปถามแอปเนี่ยเขาก็แจ้งมาทั้งหมดสามชนิดเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าเขามีความคล้ายคลึงกันมากๆนั่นเองค่ะ ใต้หมวกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับชนิดแรกที่เป็นแบบทั่วไปนะคะ ดอกใหญ่นะคะ คุณแม่น้องข้าวไปที่เดิมที่เจอปีที่แล้วนะคะ อันนี้เก็บอยู่สองที่ค่ะ ส่วนอีกที่หนึ่งก็ไม่ได้ไปค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเกิดหรือยังสำหรับปีนี้ แต่ว่าถ้าฝนตกรอบหน้าเขาคงจะเกิดมากกว่านี้ค่ะ อันนี้เขาเพิ่งจะขึ้นมาตะมุตะมิเท่านั้นเอง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ
หวังว่าพี่ๆน้องๆจะได้รับความรู้เล็กๆน้อยๆเรื่องเห็ดมันปูเหลืองเดนมาร์กที่นำมาแบ่งปันกันชมในวันนี้ค่ะ